สวัสดีครับวันนี้เรามา พบกับครัวปะเหลาะแดกนะช่วงครัวไปทั่ว นะครับวันนี้เราก็มา ถ่ายทำนะครับกันที่ในป่านะครับในป่าข้างบ้านนี่แหละ นะครับเพราะนั้นก็วันนี้เราก็จะได้กินอาหารแบบป่าๆ นะครับวันนี้เราก็จะมาผัดเผ็ดหนูกัน นะครับผัดเผ็ดหนูแต่เผอิญว่า ไปหาซื้อหนูไม่เจอไม่ได้ นะเพราะหนูมันแพงเลยเอา ผัดเผ็ด ไก่นะแต่เราจะสับ ให้ละเอียดนะครับเอาโครงมาซื้อโครงมาแล้วก็มาสับให้ละเอียดเลยให้ละเอียดให้ละเอียดเหมือนหนูเลยนะครับเพราะนั้นเราก็อยากกินผัดเผ็ดหนูแต่ไม่มีหนูนะครับวันนี้เลยก็ได้เป็นผัดเผ็ด ไก่โครงไก่นะครับสับให้ละเอียดนะครับ สำหรับโครงไก่นะครับเราก็สับเลยนะครับ สับแล้วก็ ให้ละเอียดนะ พริกนะครับพริกหยวกเราก็หั่น ต่อไปนะครับใบมะกรูดนะ เราก็ได้เป็นแผ่นแล้วก็ฉีกนะครับฉีก สำหรับอุปกรณ์นะครับเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับอันนี้ไก่สับแถหนู นะไก่สับแถหนู ใบกะเพรานะครับใบกะเพรา แล้วเก็บแถวบ้านพริกนี่เราก็ปลูกไว้เอง นะครับพริกอันนี้ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูด ส่วนอันนี้ <coughs> โอ้ยฉุนแม่พริกแกงนะครับนี่พริกแกงที่แกงตำไว้นะตำไว้ นะครับเพราะนั้นเดี๋ยว เราทำเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วเดี๋ยวต่อไปเราขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปผัดกันนะผัดกันวันนี้ กระทะร้อนแล้วนะครับเจียวนะครับเอา หนังไก่ลงไปเจียวเลย ต่อไปก็ใส่เครื่องพริกแกงนะครับ ใส่โครงไก่สับเลยนะครับโครงไก่สับ ใส่น้ำปลาลงไปนะ หลังจากนั้นนะครับใส่พริกนะพริกที่เราเตรียมไว้หั่นไว้ใส่ไปเลย ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะแห้ง ไม่กลัวเผ็ดนะครับใส่ลูกโดดลงไปอีก
ลูกโดด คือพริกอีสานเป็นวัตถุดิบลับที่ไม่ลับแต่ถ้าไม่เห็นก็จะเผลอกัดเข้าให้เป็นต้องร้องซีดซาด
ต่อไปใส่กากนะที่เราเตรียม ไว้นะที่เราเจียวน้ำมันไว้ ใส่ใบมะกรูดนะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไป ตามด้วยกระเพรา เยอะๆนะใส่มันเยอะ ผัดเผ็ดหนู นะ วงเล็บไก่ ไก่สับนะผัดเผ็ดหนูวงเล็บไก่สับ ผัดเผ็ดหนู พร้อมรับประทานแล้วครับเดี๋ยวจะชิมให้ดูกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเผ็ดหรือเปล่า โอ้ยเผ็ด โอ้ย กินด้วยกันครับ เผ็ดเกินมา คำนะ ผม อร่อยครับน่าแดก คำครับสักคำเนอะมันเต็ม แม่งโคตรอร่อยเลย
ว้าว
ลืมผัดหนูไปเลยลืมผัดหนูไปเลย ลืมผัดเผ็ดหนูไปเลย เต็มคำ ลืมครับ คำนึงครับ เดี๋ยวอย่าลืมกดนะครับติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ครัวปะเหลาะแดกครับ ตัวไก่